เริ่มได้
เฮ้ย เริ่มได้แล้วเว้ย
ไหนนางเป็ด
ขุดไปแล้วมันออกมาเอง นี่ไง
ไหนอ้วน
นี่ออกมาแล้วแผ่นหนึ่ง
ของปุกกี้ได้เหมือนกันอ้วน
ทำไงอ่ะปุกกี้
เองต้องค่อยๆแกะ
แทะได้ไหม
เนี่ยเองหาแบบเนี้ยแพ้แน่
อ้าวชายหักเหรอ
ไม่น่ารีบร้อนเลยไปก่อนเลยตัวแรก
เฮ้ยมีคนหักผู้คุมยี่
เฮ้ยยา
แพรรี่เองต้องฝึกไว้นะ
ฝึกอะไรอ่ะ
โอ้ยด่านต่อไปอ่ะต้องเป็นด่านแกะน้ำตาล
แล้วกระดาษมาทำอะไรอ่ะ
ก็จำลองเหตุการณ์ไงฝึกแกะอ่ะดูอย่างอ้วนกับผอมนุ่นเห็นไหมเขาตั้งหน้าตั้งตาซ้อม
แต่ที่สองคนนั้นวาดอ่ะไม่ใช่นะ
หยุดเลยอย่าไปว่าคนอื่น
วาดรูปจำโลดีกว่ามันไม่อยู่ด้วยไม่โดนด่า
ฝึกดีๆนะอ้วนเวลาด่านแกะน้ำตาลจะได้ไม่ยากรู้เปล่า
ฝึกอยู่เหมือนกัน
เห็นไหมพวกเขาสองคนตั้งใจ
แต่เขาว่า
หยุดหยุดหยุดเองตั้งใจวาดของเองไปเถอะ ปุกกี้ว่าด่านเกะน้ำตาลได้ดาวแน่เลย
แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
วาดเล่นเอ้าจะสงสัยอะไรอ่ะตั้งใจทำของตัวเองไปสิ
เห็นนางเป็ดกับลูรอไหม
นู่นอ่ะถ่ายเซลฟี่กันอยู่ตรงนู้นอ่ะ
ดีๆนะเจ้าผอม
รู้ละ
ด่านเกะน้ำตาลพวกเราต้องได้ที่หนึ่ง
มันแน่นอนอยู่แล้วเพื่อน
มาเซลฟี่1 2 3ชีส
เดี๋ยวไปซื้อก่อน
ไม่ใช่ข้าหมายถึงถ่ายรูป
แล้วทำไมเราต้องมายืนถ่ายตากแดดด้วยเนี่ย
ข้าอยากได้ผิวสีแทน
สีแทนคือสีอะไร
สีชมพู
นางเป็ดไม่ซ้อมเหรอ ไม่เว้ย
จะอีกแค่เกมจะเอาอะไรนักหนา
มาถ่ายรูปดีกว่า
เฮ้ยปุกกี้
โอ้ยอะไร
สองคนนั้นเขาหายไปไหนอะ
โอ้ยมันคงไปหาอะไรกินของมันละมั้งเองอะตั้งใจวาดของเองไปเถอะตบมาได้เจ็บ
ตั้งใจวาดดีๆนะคุณพ่อ
รู้แล้ว
เข้าใจไหมชายเอ้าหายไปไหนของมัน
เฮ้ยปุกกี้
อะไร
เพื่อนหายกันไปหมดแล้ว
เองนี่เจ้าหนูจำไม่นะขี้สงสัยจริงๆเลยทำของเองไป
เฮ้ยเพื่อนหายจริงๆนะอ้วน
จะหายไปไหนได้ อ้าวพูดกับเราแล้วลุกหนีเฉย ปุกกี้ปุกกี้แพรรี่หายไปไหนอะ
มันก็นั่งอยู่นี่ไง
ไม่มี
สงสัยมันรำคาญกลับบ้านไปแล้วมั้ง
น่าจะใช่อ่ะ
อ้วนหิวแล้วไปซื้อน้ำกินกัน อ้าวหายไปไหนกันหมด พวกเนี้ยไม่มีความอดทนหิวนิดหิวหน่อยก็ไปกันแล้ว
อ้าวเฮ้ย เอ็งตกใจอะไรอ่ะ
แล้วเอ็งตกใจอะไร
อ้าวเรามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร
ก็เราผ่านด่านไงชาย
เอ้านี่มันห้องเรียนนี่หว่า
คุ้นเหมือนที่ไหนอะปุกกี้งง
ไม่ต้องสงไม่ต้องใส เอ้าเข้ามาสิจะเริ่มเกมแล้ว เอ้ามา เอ็งไม่เห็นข้าเหรอชนมาแบบเนี้ย ไม่เป็นไร
เฮ้ยตุ๊กตามาทำลาย
แล้วจะพูดสลับกันเพื่ออะไรอ่ะใช่ไหมผู้คุม เออไม่เป็นไร
ปุกกี้ใครมือบอลมาเขียนกระดานเล่น
นั่นดิ เฮ้ยทำไม
ก็จะลบกระดานไงมันเลอะ
ข้าเป็นคนเขียนไว้เอง ไปนั่งที่เลยเตรียมเล่นเกม เอาไปสิไม่เล่นก็กลับ
เออกลับ
เอ้ยใจเย็นๆมาแล้วจะกลับไปไหนล่ะ
แล้วพวกเรามาแค่สองคนเหรออ้วน
อยู่นี่เว้ย
อ้าว นั่งรอพวกเองคุยกันนานแล้ว
อยากคุยไปคุยที่บ้านนู่น
ด่านนี้นะคือด่านแกะน้ำตาล
เห็นแล้วเขียนบนกระดาน ด่าน A E I O U ถือว่าพวกคุณทำกันได้ดีแต่ด่านแกะน้ำตาลมันไม่ใช่ง่ายๆเกมนี้กฎมีอยู่ข้อเดียวห้ามทำน้ำตาลแตกภายใน10 นาทีถ้าใครแกะไม่ได้หรือทำน้ำตาลแตกก็จะโดน
ยี่ยี่ยี่
แบบนี้แหละ
ยี่ยี่ยี่
ไม่ต้องยีแล้วจะยีทำไมเล่า
แถม
พูดได้เหรอ เริ่มเกม
เฮ้ยไหนน้ำตาลอ่ะ
ก็อยู่ตรงหน้าพวกคุณไง
เฮ้ยมาได้ไงอ่ะเมื่อกี้ยังไม่อยู่ตรงนี้เลยนะ
มาอยู่ตรงนี้ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ดิคนมันงง
ของเรา
มายังเนี่ย
ก็อยู่ข้างหน้าไงปุกกี้
เสียเวลานะคนจะไปกินข้าว
เบิกข้างหน้าดิอ้วน
อ้าว
ของตินรูปดาว ของปุกกี้รูปหัวใจ ใช่รูปดอกไม้
แพรรี่ก็รูปหัวใจ ส่วนนางเป็ดได้รูปเป็ด เฮ้ยข้าพูดเอง
ของหนูนิด flower
ของน้องโบนัสรูปดาว
หรือ star โอ๊ยนั่งฟังนานแล้วเนี่ยเริ่มเกมจับเวลา อ๋อไม่มีนาฬิกาจะเลอะละทีเนี้ย เริ่มได้
มันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะเกมเนี้ย
ต้องเริ่มจากข้างล่างก่อนปุกกี้เรียนมา
ของชายโชคดีลอยลึก
แพรรี่จะทำได้ไหมเนี่ย
ทำไมมันหนาจุงอ่ะน้ำตาล
เล่นไม่เป็นก็ออกไปจากเกมเลย
พยายามกันเข้าไปนะวัยรุ่น
ไม่ต้องพูดมากได้ไหม เฮ้ยเริ่มได้แล้วเว้ย
ไหนนางเป็ด
เอ็งต้องแกะไปทีละหน่อย
เฮ้ยอย่าลอกกัน
ขุดๆไปเดี๋ยวมันออกมาเอง นี่ไง
ไหนอ้วน
นี่ออกมาแล้วแผ่นหนึ่ง
ของปุกกี้ได้เหมือนกันอ้วน
ทำไงอะปุกกี้
เองต้องค่อยๆแกะ
แทะได้ไหม
เนี่ยเองหาแบบเนี้ยแพ้แน่
อ้าวชายหักเหรอ
ไม่น่ารีบร้อนเลยไปก่อนเลยตัวแรก
เฮ้ยมีคนหักผู้คุมยี่
เฮ้ยยา
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยอะไร อ้าวผู้คุมมีงานเข้าอีกแล้วเจ้าหมอนี่ดาวหัก
นิดเดียวเองนะ
ไม่ได้ยี่
เฮ้ยยา
อ้าวอะไร เขาให้แกะรูปดอกไม้เองแกะรูปวงกลมทำไมผู้คุมหนีงานเข้า
เฮ้ยยา โอ้ ไปก่อนนะเพิ่ม
ตอนนี้เหลือผู้เข้าแข่งขัน3 คน
อ้าวเฮ้ยไปกันหมดแล้วเหรอ
เฮ้ยทำไมมันหนาจังอะโกงเหรอ
ไม่มีโกงร้านนี้เขาใส่น้ำตาลเยอะ
มีงี้ด้วยวันหลังบอกให้เขาใส่น้อยๆหน่อยนะ
10 นาทีนะเว้ยไม่ใช่10 ชั่วโมง
เฮ้ยอย่าเร่งหนูนัดยังไม่ไปไหนเลย
นี่ริ้วล้อดูนี่ปุกกี้ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ทำไมเราถึงมาอยู่ตรงนี้อ่ะ
ก็เราผู้แพ้ไง
ไม่น่ารีบเลยใช่ ยังเกมไม่ทันไรก็หักซะแล้ว
อ่อนไง
แล้วนายออกมาทำอะไรอ่ะ
ก็อ่อนเหมือนกัน
เซ็งเว้ยอยากขอแก้ตัวอีกสักรอบ
โอ้ยนิดเดียวปุกกี้
เอ็งจงหัก เอ็งจงหัก เอ็งจงหัก
เฮ้ยออกมาแล้วชนะแน่
จริงดิ เออ
ไม่นะ อ้าว ไม่มีใครเห็น
เอ็งอ้าวอะไร
หักนิดเดียวหยวนหยวน
ไม่หยวนผู้คุมยี่ อย่านะเว้ย
เอื้อแพ้จนได้
บุยบุย บอกแล้วด่านนี้มันไม่ง่าย
โอ้โห หัวใจแตกสลาย
อ้าวอะไร
ไม่มีอะไร
ไหนขอเบิ่งจักหน่อยเปิดเดี๋ยวนี้ อ้าวแตกนี่หว่า ผู้คุมยี่ เอ็งโดนแน่เต็มๆยี่มันสิ
ยิ้มให้แล้วนะไม่ทำร้ายกัน
อ้าวไงเป็นงั้น อ้าวเฮ้ยไปกันหมดแล้วเหรอ
ใช่
เอ็งจะพูดมากเรื่องอะไร
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ปุกกี้คือคนสุดท้ายที่เหลือรอด
จงหักจงหักจงหัก โอ้ทำลายตุ๊กตา
ใกล้ถึงความจริงแล้วเว้ย
ไม่มีความจริงตรงนั้น เอ็งต้องเป็นผู้แพ้เกมข้าไม่ยอมแพ้
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มันเก่งจริงๆแต่10 นาทีแล้วหมดเวลายี่
ทอดเวลาหน่อยไม่ได้หรอ
บอกแล้วไงด่านแกะน้ำตาลมันไม่ใช่ง่ายๆว้า ว้า กระสุนคงเหลือสินะยิงเล่นเนี่ย เก่งจริงๆหมายเลข2 3 4ดีนะหมดเวลาก่อนเลี่ยมดีจริงๆว้า ว้า ว้า ดีนะมันไม่ล่วง